นี่พัสดุส่งมานะครับ นี้ผมสั่งน่าจะเป็นที่ หัวจุดแก๊สไฟฟ้านะ เดี๋ยวลองเช็คดูนะสภาพถุงก็มาอย่างเงี้ยนะ หัวจุดแก๊สไฟฟ้าเนี่ยผมเคยสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งนะ มันใช้ได้ดีนะครับ ผมก็เลยสั่งมาอีกวันนี้ผมเลยสั่งซื้อสีฟ้ามานะ พอดีตัวที่ผมใช้เก่านะ มัน รู้สึกว่า มันจะหลวมนะ มันก็เลย ชาร์จไม่ค่อยเข้ามั่งอะไรมั่ง แล้วก็มีดับไปช่วงหนึ่ง ผมขันน็อตไปมันก็ยังใช้ได้อยู่นะ ตัวเก่าจะเป็นตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ นะ ตัวนี้น็อตตัวหลังเนี่ยนะ ต้องเอาไขควงเล็กๆใส่ไป นะมันอยู่ตรงก้นเนี่ยนะ มันหลวม นะเวลาเปิดไฟเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดตอนนี้ขึ้นแล้ว นะไม่ขึ้นอีกแล้ว นะมันจะเป็นบางจังหวะนะ เนี่ย อาการของมันนี่คือว่าเปิดไฟไม่ได้ กดไม่ทำงานอะไรเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเกิดอาการของไอ้ แบตเตอรี่มันน่าจะหลวมนะขยับมั่งไม่ขยับมั่งถ้ากดติดอย่างนี้ใช้ได้นะ เนี่ยทำงาน นะแต่มันเป็นบางจังหวะที่แบบเปิดไม่ได้เปิดไม่นั่น อาจจะเป็นเพราะตรงแบตนี่ด้วยอะไรด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ตรงขั้วตรงนี้ นะต้องพยายามอย่าไปพับมันนะ อย่าไปพับมัน ถ้าพับอย่างเงี้ยคือไปโง้งมันอย่างเงี้ย เนี่ยไปโค้งงออย่างเงี้ย นะพยายามอย่าไปทำแบบนี้นะ ทำงานมั่งไม่ทำงานมั่ง เลยสั่งซื้อใหม่มาแล้ว ใช้ได้ดีนะแนะนำเพื่อนเลยอันนี้ แนะนำให้ใช้เลยนะเพราะว่ามันทนมาก นะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูในแพ็กเกจมันจะเป็นอย่างนี้ แพ็กเกจมันจะมีมาแค่นี้เองนะแพ็กเกจเขา ก็คือมีสายชาร์จ นะสายชาร์จนะครับ แล้วก็ตัว เหมือนกันนะแต่คนละสีนะอันนี้ผมซื้อก่อนหน้านี้ผมซื้อสีเงิน นะตอนนี้เลยซื้อเป็นสีฟ้ามาซื้อก็สีกลมอ่ะนะสีฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จทิ้งไว้คืนนี้ แล้วก็ได้ใช้กันเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะ ตัวใหม่ที่เอามานะ เนี่ย สายชาร์จ นะ ของมันจะเป็นรูแบบนี้นะเพราะว่าตัวร่องชาร์จเนี่ยนะ ตัวร่องที่ชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะแบนข้างหนึ่งนะ โอเค เขาจะเป็นอย่างนี้สายเขาจะเป็นอย่างนี้นะ การใช้งานก็เหมือนกันก็คือเปิดตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็นี่ตัวนี้จะทำงานเลยเห็นไหมแสงสว่าง นะ แล้วก็กด ตรงนี้ กดแล้วก็จะทำงาน นะอันนี้ผมจะบอกวิธีการใช้ คือเพื่อยืดอายุการใช้งานนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะ ดูนะวิธีการใช้ของมันนะถ้าเพื่อนซื้อไปแล้วอยากจะใช้ได้นานๆแล้วไม่มีปัญหานะ อย่างแรกเลย เพื่อนพยายามอย่าไปพับงออย่างนี้ นะอาจจะทำให้เส้นเนี่ยข้างในเนี่ยมันคาดมันหลวมมันคาดเคลื่อนได้นะ พยายามอย่าไปงอมันอย่างนี้นะใช้ตรงๆอย่างเงี้ยนะแล้วแต่จะใช้พื้นบางพื้นที่ถ้าเพื่อนใช้งอเพื่อนก็งอไว้เลยไม่ต้องงอเข้างอออกนะก็คือทำแบบนี้ นะลักษณะเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็เปิดแล้วก็กดใช้ นะ อันนี้ผมจะสาธิตจากตัวใหม่เลยแล้วกันตัวเก่านี่มันค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วตัวใหม่นะ วิธีการใช้นะวิธีการใช้นะ เปิดสวิตช์ขึ้นเนี่ยเป็นเปิดปั๊บไฟเข้านะไฟเข้าเห็นไหมไฟเข้าแต่ผมจะไม่ฉายเข้ากล้องเดี๋ยวจะทำให้แวบๆเห็นนะ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ เพื่อใช้งาน เนี่ย นะแต่เพื่อนให้กดอย่างนี้อย่าไปกดค้างนะ เนี่ยกดอย่างนี้กดแล้วก็ปล่อยเลยนะแล้วเวลา เราใช้เสร็จแล้วหมายถึงว่ากดติดแล้วให้เรารีบปิดเลย ปิดมาแบบนี้แล้วกดอีกทีนึง กดอีกทีนึงฮะ เพื่อเอาไฟที่ค้างในระบบเนี่ยออกไปจากระบบ มันทำงานโดยใช้วิธีการช็อตนะช็อตขั้วบวกขั้วลบช็อตเข้าหากันเกิดกระแสไฟขึ้นมานะทำให้ แก๊สติดนะ ทำให้แก๊สติดนะเวลาใช้ก็อย่างที่ผมบอก เปิด กดใช้ กดอย่างนี้นะอย่าไปกดค้างนะกดงี้เนี่ยเห็นไหมไฟแป๊บแป๊บเสร็จแล้ว พอติดแล้วกดปิดนะเลื่อนสวิตช์เข้ามาปิดแล้วกดอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้ ถ้าใช้แบบผมเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยอยู่ได้สบายเลยนะฮะนะอันนี้ราคาที่ผมซื้อมาล่าสุดเนี่ย นะรวมค่าขนส่งอะไรแล้วเนี่ย50กว่าบาทเองฮะตัวแรกผมซื้อ60กว่าบาทนะ ตอนหลังนี่เขา อยู่ในช่วงที่มีการลดราคาก็เราก็ไปเอามาใช้ได้นะมันก็จะลดราคาลงไปนะ ตัวนี้ นะโอเคนะ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ นะ ลองเข้าไปซื้อมาใช้ดูผมว่าประหยัดกว่า หัวจุดแก๊สแน่นอนหัวจุดแก๊สราคา25 บาทนะเท่ากับอันเนี้ย อันนี้50กว่าบาทหัวจุดแก๊ส2อันใช้ได้ประมาณสักบางทีก็เดือนกว่าเต็มที่อ่ะ2 เดือน 3 เดือนอะไรเงี้ยนะแต่อันเนี้ยใช้ได้อย่างน้อย6 เดือนเลยนะอย่างน้อยนะอย่างต่ำถ้าเราใช้ถูกต้องมันก็จะอยู่กับเรานานเลยนะครับนะ โดยเสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบสายชาร์จนะผมจะใช้สายชาร์จเก่าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะ เมื่อเราปิดสวิตช์เสร็จเรียบร้อยนะ เราก็มาเสียบสายชาร์จนะ เสียบสายชาร์จ ผมใช้สายชาร์จเก่านะมันเป็นสายชาร์จรุ่นเดียวกัน หัวเดียวกันแล้วก็กดเปิดสวิตช์ มันก็จะกระพริบไฟ นะ เขาชาร์จมาให้แล้วนะฮะเนี่ยมันก็เลย ไฟมันจะเต็มอยู่แล้วนะครับ อันนี้นะฮะ นะลักษณะเป็นอย่างนี้ นะ ถ้ายังไงเพื่อนคนไหนสนใจ ซึ่งผมมองว่ามันประหยัดกว่าการใช้หัวแก๊ส แบบจุดแบบแก๊สนะ ราคา25 บาทนะ ประหยัดมากกว่านะฮะถ้ายังไงก็ไปซื้อมาลองใช้กันดูนะ ฝาก ติดตาม PP Channel ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าเพื่อนเพื่อนๆเข้าสู่ PP Channel ด้วยนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ